ความคือเบิดแล้ว
ยังมีน้ำหลังรถนี่
มีอะไรหลังรถอ่ะ
ที่จะดังอย่างนั้น ก็เปิดรถเป็นไม่ค่อยมีรถ
เอากุญแจรถข่อยล่ะ
นั่นตัว
ล่มนี่บอก
เออร่มมาละแม่ละ
เอาเอาถังเอาถังอันนี้ออกไปด้วยนี่
เหม็นอีหยัง
แม่นเอาออกไปน้ำจากอันนี้
ก็ว่าหยัง
น้ำมัน
น้ำมันซื้อสองที่มาเห็นหยัง
เอาล่มเขาเจ้าจะเอาไปเฮ็ดหยัง
มาไว้ให้อ้ายกิน
เอ
ย่างอ้ายหิว
ไอ้มาเอาอีก
มันหลุดมาแล้ว
ยังไม่หมด เร็ว
มีอะไรอีกเนี่ย
เนี่ยเจ้าเห็นบ่อ่านออกบ่
อ๋อเครื่องปั่นไฟเบนซิน
เป็นไง
ผู้ใดซื้อมา
นี่ไง
นี่ไงคนนี้ไง
โอ้เนาะ
ยัง
อีหลีนี่อีเหลี่ยมเนี่ย
อีหลีอีเด่นหนูนะ
ถ้าเอากล้องมาตัวกันเนี่ยเนี่ย
หนูนะอีหลีอีเด่น
ซื้ออีหลีซื้อให้ไอเพชร
โอ้แมนอีหลีแมนอีหลี
แม่นอีหลี
กอดเลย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 
กอดเลย
ค่ะ
เอาน้ำลงมาด้วยน้ำเรา
เอา
เราบีบขาบีบขาบีบขา
เอาบีบขาเลยบีบขาเลย
คนเป็นคนเป็นสาวไปกอดคนไม่ได้เขากอดขาเอาเนาะ
นู่นนู่นสายไฟด้วย
โน่นมีสายด้วยพี่เพชรค่ะใช่อันนั้นคือสาย
อาเบียร์น้ำเราอีกถังหนึ่ง
อันนี้น้ำเราเหรอ
น้ำน้อง
น้ำพี่โนนะ
อยู่ในรถ
มีมีสองแพ็คอีกตัวนั้นอ่ะอันนี้หนึ่งเป็นสาม
สามอ๋อมีน้องน้ำน้ำน้องสามแพ็ค
แล้วก็แพ็คใหญ่หนึ่งใช่ไหม
แพ็คแพ็คเล็กสามแพ็คใหญ่หนึ่ง
โอ้เป็นสี่โอเคครบ
ไปเบิ้ลรอค่อยเลยเนาะน่ะ
ตอนนี้
นี่
มีไฟใช้แล้วพี่
พี่เพชรลองดูซิเราเรามาลองเครื่องดูสิคะว่ามันทำงานไหม
เนาะ
ค่ะ
ถ้าที่
แต่ว่าเออน้องเขาน่าจะเติมแล้วให้เรามั้ง
หมูกระทะปะเจ้าก่อไฟกันเลยเดี๋ยวไปหาหม้อเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ค่ะเรามีของขวัญให้พี่เพชรนะคะ
ไอ้ไอ้ตื่นเต้นบอ
เดี๋ยวเบิ้งวิธีการใส่
เอามันมีนะน้ำมันมาด้วยไหน
มันต้องผสมไหม
เออน้ำมันสองที
เขาน้องใส่ไปแล้วไม่ใช่หรอน้องใส่ไปแล้ว
อ๋อเขาลองแล้ว
เขาลองซื้อ
อ๋อมีแล้วน้ำมัน
มีแล้วนี่น้องใส่ไปแล้วค่ะ น้องใส่น้ำมันไปแล้ว
เจ้าลองนี่อ่ะมันจะดังบ่จะเปิดเป็นบ่
อันดับแรกเราต้องเสียบปลั๊กก่อนใช่ไหม
บัวมันบ่ได้ใส่ปลั๊กได้อ้าย
นี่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 
อ๋อ
นี่ไง
นี่นี่เราเสียบไฟ
นี่นี่
นี่เด้
ใช่เสียบเข้าไปเลย
เออ
เอา
อันนี้ปอนลงมาเหนียบเมื่อไงบ้างกัน
แล้วก็สตาร์ท
พัดลมพัดลมดูพัดลมพัดลม
พัดลมมาลองเอาเอาเอาทำให้ดังเบียร์โบแม่แล้ว
เอาลองพัดลม
มันต้องดึงตัวนี้ป่ะ
พัดลมเสียบปลั๊กปึ๊บเปิดสวิตช์ก่อนไหมมีสวิตช์เปิดไหม
นี่ป่ะ
ผู้ใดทำเครื่อง โอ้ยหนอ
ต้องถาม เอฟ ซี เอฟ ซี คะมันทำยังไงเหรอคะ
ตัวนี้บ่
อยากจะไซส์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวนี้
อืมตัวนั้นแหละ
เอฟ ซี มันเปิดยังไงเหรอคะ
เอออันนั้นเร่งอันนั้นคันเร่ง
วันนี้เจ้าไปไหนกันมาเนี่ย
ไปซ่อมรถเมื่อคืนนี้สเตอร์หลุดสเตอร์หน้าหายเลย
เครื่องปั่นไฟทำเป็นปะ
เราก็สตาร์ทเลยนะครับ
อ่ะให้น้องเขาดึงให้เอา
มันเปิดตัวไหนนะ
อ่ะลองสตาร์ทดูสิต้องให้วัยรุ่นบ่มีปัญหา
วัยรุ่นลองซิมันทำยังไงมันใช้งานยังไงคะ
อันนี้คือ
ดูคู่มืออ่า เอฟ ซี บอกให้ดูคู่มือค่ะ มีคู่มือไหมในนั้น
บ่มี
โอ้ออฟน้ำมันเปิดแล้วโอเคของใหม่มันก็
ของใหม่ก็ยังไงต่อ
ต้องติดครับ
เอาต้องติด
ต้องติดอ่ะ
อ่าเออ
อืม
เออ
ไม่ติด
ไม่ติด
ไม่ติดน้ำมันมีบ่ไม่ติดเนี่ย
อันนี้ไม่เป็นฟิวอันนี้เปิดได้เด้นี่
เปิดได้ทำเมื่อกี้
อืม
ออฟโน
เปิดแล้ว
ยังไงละบาทนี่
จังไดล่ะน้ำมันบ่มีบ่
โชคครับเป็นโชคนี่ไงเปิดโชคเกินจัดอีก
เอา
ปิดโชค
พี่เพชรต้องออกกำลังกาย
ตักโอ้ยยังเลยเนี่ยของใหม่เลยดิ
แม่
น้ำมันมีบ่
เติมมายังครับ
ดูที่น้ำมันพอบ่น้ำมันมันไม่ถึง
โอ้ยเยอะแยะครับ
มันอู้เยอะแยะ
เอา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 
เอา
บาทนึงน่าจะติด หรือเปล่า
มันก็สีสตาร์ทเนี่ยเย้
โอ้ยลุ้นแน่
พูดยังนี่โชคนี่ของใหม่ต้องไฟกระพริบ
เอาของใหม่ทำไมเป็นงั้น
น้ำมันยังไม่ลงว่าสั่น เอฟ ซี บอก
เดี๋ยวปิดโชคปิดแล้วนี่ปิดโชคก่อน
ไทยอุดรเอ้ย
ไม่เขาบอกว่ามันจะมีปุ่มดำอะค่ะ กดย้ำๆใช่ค่ะ
อ๋อ
นั่นแหละ
โอ้ปุ่มไหน
นั้นอะ
ยังไม่รู้
เอ้ย
ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่บอก
ปุ่มไหนอ่ะปุ่มไหนเย้ติดแล้ว
ไปแล้
มีไฟแล้ว
มีไฟแล้วค่ะ
น้ำมันเครื่องอยู่ใส
ฮะ น้ำมันใส่ไปแล้ว
เอาลองใหม่ที่อ่ะ เออถ้ามันติดแล้วมันก็จะติดเลย โอ้ยเรามีไฟแล้วเด้อ
นี่เวลาจะชาร์จโทรศัพท์ชาร์จอะไรก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่าน้องไม่แน่ใจว่ารถไฟฟ้ามันต้องใช้กี่
แรงไหมพี่ แรงเหรอ
แรง
แรง ก็เก้าร้อย
โอ้โห ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เสียงก็ไม่ดังมากนะ
ได้แล้วครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมได้แล้วได้แล้ว
รู้สึกยังไง
ก็โอ้ ขอบคุณพี่หนูนาจ้า ไม่คิดว่าจะมีเนาะเครื่องปั่นไฟเนาะ
มันจะดังแล้วเนี่ย
วันนั้นพี่เพชร